สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share Comment ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ โอเค นี่ก็คือช่องทางในการติดต่อนะคะ ดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ ไลน์ Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ ไปดูสถานการณ์นะคะ ที่เราจะอัปเดตนะ Main Energy อยู่ที่ เก้า ถ้วยนะคะ ความเป็น เก้า ถ้วยนะคะ มีหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับตัวเองนะ เรามีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจกับตัวเองพอสมควรทีเดียวนะคะ บางทีเนี่ยนะคะ มันก็เป็น บางทีเหมือนกับว่าใครๆนะคะ ก็อยากจะมาทำให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจเนาะ หรือว่าเราอาจจะมีคนนู้นคนนี้นะคะ ที่จะมาทำให้เรานะคะ เติมเต็มเรานะคะ แต่เราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าใครที่จะเป็นคนที่เติมเต็มเราได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมากันบ้างนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะคุณน่าจะรู้สึกที่พึงพอใจกับใครสักคนหนึ่งนะ มันเป็นความรักที่มัน มันเกิดขึ้นมา มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นเหมือนรักแรกพบก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการสานสัมพันธ์กันมานะคะ ด้วยความรู้สึกดีๆแหละ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ปัญหา ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ความรักครั้งเนี้ยนะคะ มันยังเป็นลักษณะ The Moon บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ไม่ ไม่ชัดเจนเนาะ ยังไม่สามารถชัดเจนได้ หรือมันดูมันดูมีความเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เรามันยังอยู่ใน ในที่มืดน่ะ หรือว่าอยู่ในความสลัว ยังไม่ได้พบเจอกับแสงสว่างนะคะ หรือว่ามันยัง มันอาจจะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้มากนักนะคะ อีกคนนึงเขาก็เลยแบบว่าก็ค่อนข้างพิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ เหมือนเป็นการดัดนิสัยนะคะ เหมือนเป็นการดัดนิสัยคนรักอะ่ะ บางคนอาจจะมีการเงียบนิ่งนะคะ ทิ้งระยะห่างหรืออะไรก็ตามที่จะให้แบบว่าอีกคนนึงอ่ะได้รู้นะคะ ได้รู้ได้เห็นถึงคุณค่าของตัวเขาบ้างนะคะ นั่นก็คือถ้วยหรือความรักที่มอบให้ไปอ่ะ ตอนนี้เขาอาจจะเอ่อริบคืนมาสู่ตัวเองแล้วนะคะ เอาความรักกลับมาเก็บไว้ที่ตัวเองนะคะ แต่ถามว่ายังรักไหมยังรักอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากนักนะคะ ก็อาจจะอยู่นิ่งๆนะคะ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีการภาวะการนิ่งเงียบนะ หรือภาวะการที่จะต้อง มีสเปซซึ่งกันและกันนะคะแต่ถ้าถามว่าคิดถึงกันไหมเนี่ย ไพ่ห้าเหรียญนะคะออกมาบอกว่าความห่างของคุณคุณคิดถึงกันมากนะคุณมีความคิดรู้สึกคิดถึงแต่ในความคิดถึงมันก็เหมือนมีอีโก้อยู่เหมือนกัน นะคะมันมีอีโก้ที่มันแบบว่าต่างคนต่างก็ไม่ ไม่อยากจะแสดงความรู้สึกนั้นออกมานะคะ แต่ว่ามันก็ทรมานใจนะมันเป็นความความทุกข์ความทรมานใจเหมือนกันนะคะ ความแตกต่างของพวกคุณอีกอย่างหนึ่งอาจจะอยู่ที่หนึ่งระยะทางนะคะสองอาจจะอยู่ในเรื่องของสังคมนะคะสังคมวัฒนธรรมหรือกฎหรือประเพณีอะไรบางอย่างนะคะจารีตมันอาจจะทำให้คุณสองคนเนี่ย นะคะต้องห่างกันไปก็ได้นะรวมไปถึง รวมไปถึงใครบางคนนะคะที่อาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ เขาก็ขอเก็บหัวใจของเขาไว้ดีกว่านะคะ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือจะมีคนขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะจะขอโอกาสหรือว่าการที่อยากจะ ขอมอบสิ่งดีๆให้นะคะบางคนอาจจะขอ การคืนดีของความสัมพันธ์นะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าการคืนดีของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันมันไม่ได้ผลอะไรที่มันดีขึ้นนะคะก็จะต้องมีฝ่ายหนึ่งอะที่จะต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดลงไปนะคะโดยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจที่ เหมือนกับก็ได้คิดมาแล้วนะคะอาจจะได้วางวางแผนหรืออยู่ในความคิดแล้วว่าคงจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะไปต่อไหมหรือควรให้โอกาส ซึ่งกันและกันหรือเปล่านั่นเองนะคะอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างการได้ ค้นพบหรือว่าการได้รับรู้นะคะความจริงความในใจอะไรบางอย่าง นะคะจากใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ได้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วชาวพฤษภเองในช่วงนี้นะคะตัวคุณเป็นยังไง ตัวตนของชาวพฤษภนะคะความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกนึกคิดยังไงคะชาวพฤษภ มีไพ่เอ็ด Eight of อ่า Eight of Cups นะคะ King of Pentacles Temperance Five of Swords นะคะแล้วก็ Four of Swords นั่นเองนะคะ มันมีการห่างเหินจริงๆนะคะอาจจะเป็นตัวคุณที่ที่เดินออกมานะคะแล้วก็แบบว่ามันคือเป็นการทิ้งสเปซทิ้งระยะห่างนะคะหรือเป็นการที่แบบว่า อาจจะต้องขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อเป็นการค้นหาอย่างน้อยก็ค้นหาตัวตนหรือว่าถามใจตัวเองว่าจะเป็นยังไงนะคะตัวตนของคุณก็เลยดูอาจจะเฉยๆนิ่งๆนะคะอืมดูเฉยนิ่งกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มากๆเลยนะคะ พยายามที่จะปรับตัวเองนะคะ ปรับตัวปรับใจทำให้มันสมดุล ทำให้มัน balance มากที่สุด นะคะ คือคุณไม่อยากจะเสียสมดุลในตัวเองนะนะคะ เพราะว่าคุณก็อาจจะรู้สึกเศร้าเหมือนกันที่อาจจะต้องห่างกันไปนะคะ Five of Swords เพราะว่าภาพความทรงจำในเรื่องราวของการขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งการทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยัง เหมือนกับว่ามันอยู่ในใจคุณนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆดีกว่า Four of Swords นะคะ อยู่นิ่งๆ อย่างน้อยก็เป็นพัก พักความสัมพันธ์สักระยะหนึ่งนะคะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่า ช่วงนี้จะแสดงอะไรออกไปนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะมึนๆ ตื้อๆนะคะในหัว ก็เลยขอคิดดูก่อนดีกว่า แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นของชาวพฤษภ ในช่วงนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็เขาคิดยังไงกับตัวชาวพฤษภเองบ้างคะ เขาคนนั้น นะคะ เอ่อ แปดเหรียญ เก้าไม้ Justice อ่า Two of Wands และสิบเหรียญนะคะ เอ่อ เขาคนนั้นเนี่ยนะคะ จะบอกว่าเขาอ่ะ ก็คิดถึงคุณนะ เขาคนนั้นเนี่ยมีความคิดถึงคุณมากๆ เขาก็ เหมือนกับพยายามนะคะ ที่อยากจะให้ทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า บางครั้งเขาก็รู้สึกท้อหรือรู้สึกเหนื่อยนะคะ จนเขาเนี่ย ความคิดถึงมันทำให้เขาอาจจะต้องหันหรือเบี่ยงเบนความสนใจไปทำอย่างอื่น นะคะ เพราะว่าเขาเหนื่อยเกินไปกับเรื่องราวของความหึงหวงในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่หึงมากแล้วเขาเหนื่อยที่จะต้องมาตามหึงหวงคุณนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นตัวเขาเองที่หึงที่เหนื่อยที่คุณต้องมาตามหึงหวงเขาอะไรแบบนี้นะคะ คือมันเหนื่อยเกินไป จนเขาต้องคิดอยากที่จะตัดสินใจนะคะ เป็นการตัดสินใจที่คิดแล้วคิดอีกอะนะว่า จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่านะคะ คือเขามีความคาดหวังกับคุณสูงมากนะ คาดหวังกับคุณในลักษณะที่อยากที่จะแต่งงานหรืออยากที่จะใช้ชีวิตในบั้นปลายกับคุณเลยทีเดียว แต่ว่ามันเหมือนอะไรที่มัน มันคนละสังคมเกินไปอ่ะ คนละวัฒนธรรมหรือ มันมีความแตกต่างกันเยอะเกินไปนะคะ เหมือนคุณอยู่กันคนละโลกหรือคนละซีกโลก หรือแม้แต่คุณจะอยู่ในที่เดียวกันแต่มัน มันก็เหมือนเป็นอะไรที่มันต่างกันมากเกินไปนะคะ เขากำลังที่จะต้องเลือกนะคะ เลือกว่าจะทำยังไง แล้วคนคนนี้นะคะ ครอบครัวของเขามีอิทธิพลด้วยนะคะ มีอิทธิพลกับการตัดสินใจของเขาด้วยเช่นกัน ทีนี้นะคะ ลองไปดูว่า ภาพความรักความสัมพันธ์นะ โมเมนต์ที่สำคัญเลยในเดือนนี้ที่ชาวพฤษภอะ กับคนรักจะได้พบเจอนะคะ จะเป็นภาพยังไงบ้างเอ่ย อืม ลองดูนะคะภาพนะใครเป็นใคร จะมีคนหนึ่งคนที่นั่ง เศร้าหมองนะคะอยู่กับสภาพความพังๆนะคะของความรักอาจจะแบบว่า มีการหลังจากที่ พักเบรกความสัมพันธ์หรือจบจากการทะเลาะกันอะไรเงี้ยตัวเองก็มานั่งเศร้านั่งเครียด นะคะ ในขณะที่คนหนึ่งอ่ะ ก็ยังรอดูความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ มีผู้คนนะเหมือนกับมีอยู่คนหนึ่งอ่ะมีตัวเลือกเยอะเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแต่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ นะคะ เขายังยังไม่ได้เลือกใครนะ คนที่คนที่แบบว่าคิดว่าอีกคนหนึ่งมีใครไปแล้วเหมือนกับว่าเขาอ่ะ ยัง ยังไม่แน่ใจกับตัวเองนะคะในใจเขาอ่ะมีคนที่เขาต้องการที่จะเลือกนะอยู่หนึ่งคนเท่านั้นน่ะ นะคะเหมือนกับ เราคนที่แบบว่าอยากจะเสี่ยงพวงมาลัยอ่ะนะคะก็อยากจะเลือกคนแค่คนเดียวแหละแต่ทีนี้มันต้องเลือกจากคนหลายๆคนนะนะแต่คนที่จะเลือกมีแค่คนเดียว นะคะเขายัง เขายังมองมาที่คนคนนั้นน่ะ คนที่มีค่ามากที่สุดสำหรับหัวใจของเขา นะคะมีคนรายล้อมเขามากมายเลยแต่เขาอะนะคะยัง หยุดยืนหรือว่ารีรีรอรออยากที่จะเคลียร์ให้มันชัดเจนนะคะว่า จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า นะคะ อืม ถ้าทุกอย่างมันยุติเขาก็อาจจะตัดสินใจนะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไปเริ่มกับตัวเขาเองก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่านะคะ มีการตัดสินใจที่จะไปกันต่อเขาก็พร้อมนะคะที่จะก้าวออกมาตอนนี้ เขายังไม่ได้ตัดสินใจกับใครเลยนะคะ มันเป็นช่วงโมเมนต์ที่ ที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ยังไม่ลืมความสัมพันธ์ ครั้งเก่าๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะในท่ามกลางความเงียบเนี่ยมันมีแต่ความคิดถึงนะคะแล้วเรื่องราวเก่าๆมันก็ผุดขึ้นมาในหัว มากมายก่ายกองนะคะแต่ถามว่าจะทำอะไรมากไหมทำไมเป็นภาพของคนที่ นั่งนิ่งอย่างหมดอาลัยตายอยากนะคะ เอ่อและเหี่ยใจนะคะห่อเหี่ยวใจ แล้วก็เอ่อ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะมันเหมือนมีอีโก้อยู่ตรงนี้ นะคะ ดูเศร้าๆเหงาๆ ดูน่าสงสารมากๆเลย เนี่ยค่ะ ช่วงโมเมนต์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครสักคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วอย่างเงี้ยไพ่จะแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับ Romance Angel นะคะ ขอสามใบให้กับชาวพฤษภ ถ้าความรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้จะยังไงดี Finances and Career You deserve love Calling uh, calling in your soulmate นั่นเองนะคะ คือ <coughs> ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะต้องไปไปจัดการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินซะก่อนนะคะ เพราะว่าการงานการเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ด้วย คือมันมัน มันเกี่ยวโยงหรือว่าเกี่ยวเนื่องกันนั่นเอง นะคะ แล้วถ้าคุณทำได้เนี่ยนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะ เคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ความรักก็จะคุณก็จะคู่ควรกับความรักครั้งนี้นะคะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณคู่ควรนะคุณคู่ควรกับความรักครั้งนี้นะคะ และอย่างหนึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเลือกนะคะการเลือกโซเมทของคุณอะนะคะบางทีคุณอาจจะไม่แน่ใจ คุณอาจจะรักคนคนนั้นมากแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่านะคะคุณอาจจะมีการอธิษฐาน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าโอเคถ้าคนนั้นใช่ก็ขอให้ปรากฏขึ้นมานะคะหรือว่าคนนั้นใช่ก็ขอให้ได้อยู่ ตรงนี้นะคะหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเหมือนเป็นการอยู่ในช่วงการค้นหาโซเมทของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้อง รอดูก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าตัวเรามีคุณค่าพอนะคุณคู่ควรกับความรักที่ดีๆนะคะ คู่ควรกับความรัก นะคะคนที่เหมาะสมและก็คู่ควรกับคุณนั่นเอง บทสรุปปิดท้ายให้กับชาวพฤษภนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้คืออะไร บทสรุปปิดท้ายก็คือ Open Relationship นะคะในช่วงนี้มันยังไม่มีการที่จะมี commitment หรอกค่ะความสัมพันธ์เนี่ยมันยังเป็นลักษณะที่ เป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะบางคนอาจจะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้มีการ เลือกกันอย่าง เต็มตัวนะคะแล้วก็ บางทีมันยังเป็นสถานะที่เปิดยังไม่ได้ รู้ว่าใครเป็นใครยังไม่ได้บุ๊กสถานะ status ลงไปนะคะว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็คือนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรที่มัน เด็ดขาด ลงไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะต้องเปิดโอกาสนะคะให้กับความสัมพันธ์ ก่อนนั่นเอง นี่ก็คือนะคะเรื่องราวของชาวพฤษภนะโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทาง Nillaya Tarot นะคะสำหรับ Nilaya Charming Secret Attraction นะคะครีมน้ำหอม เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดใครคนนั้นนะคะ ให้รู้สึกที่ดีๆ ก่อนอื่นต้องรู้สึกที่ดีกับตัวเองก่อนนะคะ ด้วยกลิ่นหอมแล้วก็ถนอมผิวนะ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดใครคนนั้นนะคะ ให้เข้ามา อยู่ใกล้ๆเรานะคะ หรือว่าคิดถึงเรานั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวพฤษภนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ